สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AomAmChannel ค่ะ ตอนนี้เราวิ่งในเกม minecraft เอาชีวิตรอด skyblock random drops กันนะคะ ซึ่งใน map นี้นะคะ เราจะเอาชีวิตรอดยังไง เดี๋ยวเราไปลองกันเลยดีกว่าจ้า ก็โอเคค่ะสำหรับใน map นี้นะคะ มันก็จะมีการ random สุ่มของมาให้เรานะคะ ซึ่งของเนี่ยมันก็จะตกลงมาจากฟ้าทุก สิบ วินาทีนะคะ แล้วก็ตกมาอยู่ที่ bedrock นี่นะคะ มาให้เราเก็บไปใช้ได้เนาะ ก็ไม่รู้ว่าดวงของเราในวันนี้นะคะ มันจะสุ่มได้ของเกลือหรือว่าของ rare ๆกันแน่นะ ต้องมาลุ้นกันเนาะ
เกลืออยู่แล้วพี่เคนว่า
เฮ้ยเราสองคนมันชอบเกลืออยู่แล้วใช่ปะ
<laughs> มาตัดไม้แปลบ
ก่อนอื่นนะคะ ต้องทำที่ spawn หินก่อนนะ แล้วก็ดูดิพี่เคนบริเวณรอบๆแถวเนี้ย มันไม่มีเกาะอยู่เลยอะมีเกาะเราอยู่เกาะเดียว
เอ้ยจะใช้ชีวิตรอดได้ยังไงล่ะเนี่ย
นี่ไงของประทานจากฟ้า ฟ้าส่งของมาให้
โอ้โหฟ้าส่งเกลือมา
<laughs> ไม่ขนาดนั้น มันก็แบบว่า random สุ่มไปเนาะ โอเค เราต้องการหน้าดินเพิ่ม ตอนนี้นะคะ ต้องสะสมดินไปก่อนเนาะ แล้วก็เราต้องการเหล็กค่ะ เฮ้ย ได้ diamond มาหนึ่งเม็ดแล้วว่ะ นี่มันก็ดีเหมือนกันนะพี่เคน มันก็มีของดีอยู่นะ โอเคค่ะ
เดี๋ยวเราจะได้มี pickaxe diamond ใช้
ในกล่อง craft มาละ วางไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะ ประหยัดพื้นที่ไปก่อน
อันเนี้ยเอามาเล่าไป โอ้ไม่เกลือนะเนี่ย
เฮ้ย emerald เป็นบล็อกเลยอะเอิมเอาไปขายใครหรอ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
ชาวบ้านมันไม่มีตกลงมา
เอาไว้ไปสร้างบ้านแล้วกันเนาะ
มันจะมีพวกแบบว่าม็อบสัตว์หรือว่าม็อบคนตกลงมาปะ
เฮ้ย มันอาจจะตกมาเป็นไข่ก็ได้นะ
อ๋อ ต้องลองลุ้นใช่ปะโอเคค่ะ ตอนนี้ก็ทำที่ spawn หินดีกว่านะ โอเค ฟึบ อ่า เรียบร้อย ได้ละ ได้หินแล้วพี่เคน มา ตรงนี้นี่แหละ เดี๋ยวพี่เคนมาตอกหินทีนะ
โอเคโอเค เดี๋ยว spawn หินแป๊บ
เฮ้ย ได้ถังน้ำมาหลายใบแล้วนะ
แล้ว pickaxe พี่เคนน่ะ
อ๋อ เดี๋ยวทำให้ ใจเย็นแป๊บนึง รอแป๊บ รอแป๊บ เฮ้ย พี่เคน ของจากไท Nether อะจี Nether brick
ฮะ <laughs> เอามาทำไมนี่
เอามาทำอีกยังอะไรเนี่ย เอาล่ะ มีเสบียงแล้ว เราไม่อดตายแล้ว ก่อนอื่นนะต้องทำอุปกรณ์ยังชีพกันก่อน เอาล่ะ ต้องทำขวานกันนะคะ เอาล่ะ ได้ขวานมาละ แล้วก็ทำ pickaxe ไม้ด้วยนะ
<laughs> อือหือถ้าที่ดูนะอ้อมีแต่ของกินที่หล่นลงมานี่
โอเค ได้ละ มันยังไม่เจอของอะไรเลยเนาะ
<laughs> เนาะขุดหินแป๊บขยายพื้นที่ให้นะ
เฮ้ยไม่แน่นะ อาจจะได้ diamond แบบว่าเป็นบล็อกมาเลยก็ได้นะ
อืมอยากได้เป็นบล็อกอาจจะได้เยอะ
ใช้แต้มบุญหมดแล้วใช่เปล่า
<laughs> น่าดิไม่น่าเหลือนะเนี่ย
เอ้ย จะมีต้นกล้ามาหล่นมาให้ไหมเนี่ย เฮ้ย เป็นไร เรารอของ drop ดีกว่านะ เฮ้ย พี่เคน drop anvil
ว้าวสุดยอด เออเอาไปทำไมอะ <laughs> หนังสือเอ็นช้างก็ไม่มี
เก็บไว้ก่อนไง เอ้ย มันก็เป็นของดีนะ เราต้องได้ใช้มันแน่พี่เคนทำอะไรต่อนะ
สักวันหนึ่งนะ
เฮ้ย diamond โอ้มีต้นอ้อยมาด้วย
ฮะได้กี่เม็ดแล้วอ่ะ
ตอนนี้เหรอ ได้มาสองเม็ดละ
โอโอเคเลย
แต่ว่าตอนนี้เขาต้องการเหล็กมากกว่านะ เฮ้ย เรามี bone meal แล้วพี่เคน เอาว่าไปปลูกต้นไม้
โอเคถ้างั้นอ้อมทำที่ปลูกต้นไม้ให้หน่อยนะเอากว้างๆเลยนะมันแคบแคบ
อู้ บางอย่างก็เกลือนะเนี่ย แต่ว่าก็เก็บมาใช้ประโยชน์ต่อไปได้เนาะ ดูดิมันมีอานมาให้ด้วยอ่ะ เอาล่ะ เราใช้พวกสลับหินนะคะ ต่อขยายพื้นที่ออกไปดีกว่านะ เพราะว่าเราต้องปลูก sapling เพิ่มนะคะ เราจะได้มีไม้ไว้ใช้กันนะ เพราะว่าตอนนี้เราขาดแคลน stick อีกแล้ว stick ไม่พอ เอ้ย ของหล่นอีกแล้วพี่เคน ทุกสิบวินาทีเลยนะ
ใช่ดูสิแต่มันจะเกลือเนี่ยเกลือเต็มเลย
ขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ย
<laughs>
มันก็ไม่เกลือขนาดนั้นนะ แล้วก็ตรงนี้ เดี๋ยวเราใส่บล็อกดินลงไปดีกว่าค่ะ ให้มันห่างๆกันนิดนึงเนาะ เวลามันโตมันจะได้ไม่เบียดกันมากนะคะ เฮ้ยพี่เคน มี diamond ตกมาบ้างยังอ่ะ เฮ้ยดูดิโอ้มี diamond ด้วย เฮ้ย มี nether star ด้วยอ่ะ เก็บไว้ก่อนนะอือ
หินอยู่ในกล่องนะ
เฮ้ย เยอะเหมือนกันนี่ เฮ้ย เราต้องการทรายตอนนี้ แล้วก็ต้องการไม้ไว้ทำกล่องนะคะ เพราะว่าเราอาจจะต้องใช้กล่องนะคะ เก็บตามประเภทของสิ่งของที่ตกลงมานะโอเคเราจะแยกประเภทของดีกว่าเนาะ จะได้ไม่งงกันนะว่าของอันไหนเนี่ยต้องใส่กล่องไหนนะคะ เอาล่ะ ใส่ลงไปก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาคัดประเภทอีกทีนะคะ
นี่อ้อมดูนี่ดีมีปีกด้วยโอ้สุดยอด
เฮ้ยพี่เคน มีปีกดวงด้วยเหรอ
ว่าแต่ว่าจะไปบินที่ไหนเนี่ย
จะไปบินหาใครเนี่ย มีกันอยู่สองคนเนี่ย
แต่พี่เคนว่านะให้บินลงไปตอนนี้นะลงไปเลยไม่มีขึ้นอีกเลย
ไม่น่าจะได้ขึ้นแล้วพี่เคน ดิ่งพระสุธาไปเลย อืมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เรามีโทเทมแล้วพี่เคน
ว้าวสุดยอด
เฮ้ย ได้แต่กระจกมาด้วยอ่ะ เฮ้ยมี
โอ
emerald ด้วยเหร้อ
ตอนนี้ของกินไม่ต้องห่วงเลยเนี่ยของกินเต็มกล่องเลยหมดแล้ว
ของกินไม่ต้องห่วงใช่ปะขาดเหล็กกับ diamond ใช่ไหม
<laughs> ขาดทุกอย่างยกเว้นของที่จำเป็น
เอ้ย ถ้ามัน drop ของจาก Nether ได้อะมันจะน่าจะ drop ของจากแบบพวก Nether scrap มาให้เราบ้างปะ หรือว่าเราต้องไปหาเองอะ
อันนี้มันอาจจะ drop มาก็ได้นะแต่น่าจะยากหน่อยเนาะถ้า drop มาทีนะเทพเลยนะอ้อม
อ๋อ มัน drop ได้ด้วยเหรอ เฮ้ย มันอาจจะให้เราเข้าไปผจญภัย Nether เองก็ได้นะให้เวลาพี่เคน รอวัดดวงกันต่อไป เฮ้ย ได้เมล็ดข้าวมาแล้ว โอเคค่ะ รู้สึกว่าวันนี้เราต้องทำฟาร์มมันก่อนเนาะ แต่ว่าตอนนี้น้ำยังไม่พอ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะอ๋อตอนนี้ได้อะไรเนี่ย nether brick อีกแล้วเหรอ มันเยอะเกินหรือเปล่าเนี่ยพี่เคนโอ้
โอ้ย emerald นี่อย่างเยอะเลยตอนนี้ไม่รู้ไปทำอะไรทีเนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะ ได้บล็อกทองมาแล้วอืมพี่เคนอย่างเยอะเลยอ่ะ เฮ้ย มันก็ดีอยู่นะ เดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อนดีกว่าเนาะ โอเคค่ะ กล่องนี้นะคะ ก็ไว้เก็บแร่ต่างๆนะ เอาล่ะ มีเสบียงแล้ว เราไม่อดตายแล้ว เฮ้ย ได้แอปเปิลทอง ลมหายใจมังกร เฮ้ย ตอนนี้เรามีของกินเพิ่มเลือดแล้วพี่เคน
อือหือของเพิ่มเลือดเต็มเลยไม่มีใครให้สู้เนี่ยพื้นเราเล็กนิดเดียว
ก็เก็บไว้ก่อนไง มันต้องมีประโยชน์ดิ เฮ้ย ได้ soul sand มาแล้วพี่เคน
ว้าวสุดยอดไว้ทำยาเนาะ
เดี๋ยวเราปลูก nether wart ไว้ตรงนี้ก่อนเนาะ มีตั้งหนึ่งบล็อกเนี่ย
<laughs> อ้อมอยากไฟป่ะเดี๋ยวพี่เคนต่อหินไม่ให้ยาวๆนะได้มีตัวอะไรมาให้ไฟนะ
ไม่เป็นไรพี่เคนเกรงใจตอนนี้แบบว่าของยังไม่พร้อมนะ เฮ้ยพี่เคนจอบเพชร
ว้าวสุดยอด
เฮ้ย ดูดิพี่เคนได้ obsidian มาแล้วอ่ะ เฮ้ยบล็อกเหล็กอืมเอามาแตกก่อนนะ เอามาย่อยก่อนได้มาเก้าบล็อก โอเค เราจะมีเหล็กใช้กันละ แต่ว่าก่อนอื่นขอทำหม้อกันนะ เอาละได้หม้อมาละ
หาไปทำอะไรอ่ะ
เอาไปทำน้ำอมตะไง
หาจริงดิทำได้ด้วยเหรอ
อืม แต่ว่าต้องมีขวดแก้วอะนะโอเคเรามีกระจกพอดีเลยค่ะ เราก็ craft เป็นขวดแก้วเลยเนาะได้มาสามขวดค่ะ เอาละใช้ได้เลย วางไว้ตรงนี้ดีล่ะ เอาตรงนี้ก็แล้วกันเนาะแถวน้ำนะคะชึบวางไว้ตรงนี้แหละ
ไหนดูนี่ทำไงอะน้ำไม่อยู่บล็อกเดียวอะ
ก็เอาขวดแก้วตักน้ำไง นี่มันจะตักใส่ขวดได้ แล้วก็เอามาเทใส่ถังเหล็กนะ นี่เทใส่หม้อเหล็กลงไปแบบนี้
โอ้สุดยอดน้ำที่พื้นไม่หายไปด้วยล่ะ
แล้วก็เทจนหม้อเต็มเลยนะ เสร็จแล้วก็เอาถังเหล็กนี้เลย เอามาตักน้ำ มันก็จะได้น้ำอีกหนึ่งถัง โอเค เรียบร้อย ได้น้ำอีกหนึ่งถังละ แค่นี้ก็ทำน้ำอมตะได้แล้วล่ะ ก็น้ำนะคะ เราต้องการเก็บไว้เพาะปลูกค่ะ ตอนนี้นะคะ ต้องทำบ่อน้ำกันก่อนเนาะ เอาละเอาบอกแค่นี้ก็พอ ฟึบ นี่ เทลงไปหนึ่งถัง แล้วก็ไปตักน้ำอีกค่ะ เอาใส่ขวด กรอกใส่ขวด แล้วก็มากรอกใส่หม้อเหล็กแบบนี้ แล้วก็ตักน้ำขึ้นมาอีกหนึ่งถังแบบนี้ เอาล่ะ แล้วก็เทลงไปมุมนี้ค่ะ แล้วก็บล็อกจากมุมนี้ค่ะ ตักจากมุมนี้ แล้วก็มาเทใส่ฟาร์มเลยนะ ฟึบแบบนี้ค่ะ แล้วก็โรยตัวลงไปเหมือนเดิมเลย เพื่อที่จะปิดบล็อกนะคะ ฟึบแบบนี้ เอาล่ะ แล้วก็เต่ายาวๆมาเลยค่ะ แบบนี้นะคะ นี่เลยเราก็จะได้ฟาร์มพืชที่แบบว่าร่องน้ำที่ยาวขึ้นนะคะ เอาล่ะ เทน้ำลงไปแบบนี้ ตักตรงนี้แล้วก็วางตรงนี้ แค่นี้ก็ได้น้ำนิ่งมาแล้วค่ะ
ว้าว อันนี้เราก็มีฟาร์มแล้ว
โอเค แล้วก็ขยายหน้าดินต่อเลยนะ อ่า แค่นี้ก็มีน้ำไว้เพาะปลูกละ สบายใจละ
สุดยอด
เราต้องวางบล็อกดินให้เยอะที่สุดเนาะ เฮ้ย ของเยอะแล้วนี่นะ อู้ มีเค้กด้วย เฮ้ย พี่เคน ได้กินของดีแล้วนะ
ว้าวไม่ได้กินตั้งนานแล้วนะเนี่ย
<laughs> โอเค แป๊บนึงนะ ขอทำฟาร์มแป๊บนึง โห ดอกไม้เยอะมากเลยอะ เอาไปเลี้ยงผึ้งเหรอเนี่ย
ยังไม่เห็นได้ไข่ผึ้งสักตัวเลยอะ
<laughs> ยังไม่ได้ไข่สัตว์สักตัวเลยอะ ไม่แน่ใจว่ามันจะหล่นมาเป็นตัวหรือว่ามันจะหล่นมาเป็นไข่เนาะ
เฮ้ยแต่ถ้ามันหล่นมาเป็นตัวลงมาถึงหน้าทิ่มเลยนะตายก่อนนะสูงขนาดนี้
แล้วมันจะหล่นมาจริงปะ
ไม่รู้เหมือนกันต้องเขาคอยดูเนาะ
ต้องคอยมาลุ้นดวงกันเนาะ แต่ที่แน่พี่เคนมันหล่นมาแต่แรกแล้วก็พวกเมล็ดพืชอะ
ดีแล้วถ้ามันหล่นเป็นซอมบี้แล้วจะหนาว
เฮ้ยไม่มีหรอกซอมบงซอมบี้เลยเนี่ย เดี๋ยวมันก็เกิดเองแหละ ขยายพื้นที่กว้างๆ <laughs> เดี๋ยวมันก็ออกมาหาเองแหละ โอเคค่ะ เราได้เตียงมาละ ฮ่าแล้วก็มาคราฟเป็นสีส้มดีกว่านะ ฟึบนี่เขาไปแบบนี้ เฮ้ยพี่เคนได้เตียงมาหนึ่งเตียงแล้วนะ
เยชโยแต่ว่าเรามีแค่เตียงเดียวนะ
ไม่เป็นไรนะ สะสมไปก่อน
<laughs> ถ้าใครจะนอนแล้วเนี่ย
เฮ้ยยังนอนไม่ได้ มีกันอยู่สองคน แต่ไม่เช้า <laughs> โอเคเก็บของกันนะ โอ้ได้ของมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เอาล่ะอีกรอบนึงได้อะไร โอ้ อันนี้ก็แบบว่าเกลืออีกแล้ว <laughs> โอเคค่ะ เราจะเก็บเมล็ดแตงโมมาก่อนเนาะ เราก็ไปทำฟาร์มกันต่อดีกว่านะคะ แล้วก็เมล็ดข้าวค่ะ แล้วก็เมล็ดบีทรูทนะ ยังไม่ได้เพชรเพิ่มเลยอ่ะ โอเค ไม่เป็นไร พรวนดินไปก่อน ตอนนี้เราต้องการเสบียงเพิ่ม
นะเราจะได้มีของกินกัน
เฮ้ย ตอนนี้ของกินก็เยอะอยู่นะ แต่ว่าเราสะสมไว้ก่อนดีกว่าเนาะ
ปลูกไว้ปลูกไว้เผื่อต้องใช้เนาะ
โอเค เผื่อแบบว่าจะมีสัตว์ตกลงมาบ้างนะ เอาล่ะ แล้วก็ตรงนี้เราจะปลูกเป็นแตงโมดีกว่านะ สองต้นตรงนี้
ว้าวเรามีฟาร์มลอยฟ้าแล้ว
เฮ้ย มาแล้วฟางข้าว <laughs> เฮ้ย พี่เคน ได้แท่งเหล็กมาอีกแล้ว
โอ้ยสุดยอดไปทำไหมเนี่ย
เอ้ย มันใช้ประโยชน์ได้นะก่อนอื่นต้องทำ stick ก่อนเนาะ ตอนนี้ stick เราก็ใกล้จะหมดแล้วล่ะ แล้วก็ทำ torch นะคะกับรั้วเนาะ โอเคค่ะ แล้วก็เอารั้วมาปักไว้ตรงนี้ เพราะว่าเราต้องการปัก torch นะคะ ให้ฟาร์มพืชของเราเนี่ยสว่างๆนะ
ไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่โตนะแย่แล้วโอ้ย
มันจะโตช้า เอาล่ะ อันนี้ล่ะ ได้อะไรเฮ้ย ก่อนอื่น เดี๋ยวก่อนพี่เคนมาดูนี่ก่อนดี เราได้กล่อง
อะอะไรเหรอ
Ender Chest อ่ะ
เฮ้ยกล่องเทพนี่นะ
แล้วก็เก็บเพชรไว้ในนี้
เฮ้ยเดี๋ยวของพี่เค
กล่องค่าขยะแตะ
อ้า
ของมีน้อย <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
เราเราเล่นนะทุกคนอย่าไปคิดมากนะ <laughs> ไปอินจริงจังนะดูเพื่อความบันเทิงสนุกฮาๆนะครับ
แล้วก็ตอนนี้ค่ะ เราได้ diamond มาเยอะพอสมควรแล้วแหละ เราก็มา craft เป็นดาบ diamond ดีกว่านะคะ อ่า ตอนนี้ค่ะ เรามีอาวุธดาบ diamond แล้ว ก็โอเคค่ะ วันนี้นะคะ เราขอมาเอาชีวิตรอด Skyblock Random Drop ไปแค่นี้ก่อนนะ ถ้าเกิดใครชอบคลิป Survival Skyblock แบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราทำคลิปต่อไปนะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปก่อนแล้วจ้า บ๊ายบาย
บ๊ายบาย